เออออกเลย อย่าเอ้ย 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 ออกเลยลูก ดีไปเอ้ย อย่าเอ้ย อย่าเอ้ยเอ้ย อย่าเอ้ยไหนดิ
เสียงออกดัง
อย่าเอ้ย
เออออกไป
อย่าเอ้ย
ออกไปเลยออกเสียงดังคือพี่นนท์น่ะเหมือนพี่นนท์น่ะ
อย่าเอ้ยอย่าเอ้ย
เออ นั่นแหละ
อย่าเอ้ย อย่าเอ้ย อย่าเอ้ยดีไปเอ้ย ดีไปเอ้ย ดีไปเอ้ย อย่าเอ้ย
ดี
ไป
ออกหนักๆออกเจ็บๆไปเลย
เอ้ย ไปดิ
เสียงออกไปเลย
อย่าเอ้ย
ออกเสียงดังเลย
จึ๊กไปเอ้ยดีไป จึ๊กไปเอ้ย เจ้าไปเอ้ย อย่าเอ้ย อย่าเอ้ยจึ๊กไปเอ้ย ดีไปเอ้ย อย่าเอ้ย จึ๊กไปเอ้ยจึ๊กไปเอ้ย ดีไปเอ้ยออกดิอย่าไปออก
ต่อเนื่องเลยอ่อยมันต่อเนื่องอ่อยมันต่อเนื่องออกอาวุธอ่ะ
อย่าเอ้ยอย่าออกอย่าเอ้ย อย่าเอ้ยอย่าออก ดีไปเอ้ย
อ่อยมันต่อเนื่อง
จึ๊กไปเอ้ย
เอออ่อยเป็นชุดอ่อยต่อเนื่องอ่ะ
ไปเอ้ย แทงไปเอ้ย อย่าเอ้ย
เออ
อย่าเอ้ยทีเดียวนั่นเลยวุ้นอ่ะทีเดียวนั่นเลย อย่าเอ้ยอย่าเอ้ยทีเดียวนั่นเลยวุ้นอ่ะ อย่าเอ้ยอย่าเอ้ยอย่าเอ้ย จึ๊กไปเอ้ย ดีไปเอ้ยดีไปเอ้ย
มีสมาธิมีสมาธิ อ่า สมาธิดู
อย่าเอ้ย
ว่าจะออกอะไร
อย่าเอ้ยดีไปเอ้ย อย่าเอ้ยอย่าเอ้ยอย่าเอ้ยตาไปเอ้ย
ตั้งใจตั้งใจ สมาธิสมาธิต้องมี
แทงขา แทงขา แทงดิ เนี่ย แทงมาเนี่ยมาเนี่ยยืนดิ ก้าวขาขวาเลย ปักเออจังหวะเดียวพอ แทง แทงเออแทง แทงเออแทง แทงแทงเออ หนึ่งสองสามเลยนะก้าวไปมา แทง แทงเออแทง แทงไปแทง แทงไปดิ พอไปดิพอ เอาเอา
ปอพร้อมเลยปอ
แทง แทงแทงเลย อย่าเลยรออะไรอ่ะออกข้างก็รออะไรอ่ะมาไป อย่าเลยออกข้างรออะไรอ่ะจึ๊กกับไปดิ เฮ้ย อย่าเอ้ยอย่าเอ้ย เฮ้ย อย่าอย่าเอ้ยอย่าเอ้ยอย่าเอ้ยหน้าไปเอ้ย
อย่าเผลออย่าเมอเหนื่อยแล้วก็ต้องมีสมาธิ
พอเก็บนะ
ผมว่าเราไปใช้เสาว่า
มันว่าจังไดอาจารย์
เว้ยกูเลย
นี่ครับดูร่างกายครับ เบ่งกล้ามโชว์หน่อยพันโท เบ่งกล้ามโชว์หน่อย อ่ะ